วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้แล้วไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาคลั่งฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันยังไม่มาอย่าอาวรณ์ ทำบุญเอาหน้า เพราะอยากให้คนเห็น ทำบุญเอาตรา เพราะอยากได้เกียรติ ทำบุญโฆษณา เพราะอยากให้คนรู้จัก ทำบุญพึ่งพา อยากให้บุญส่งเสริม วันนี้คุณทำบุญเพื่ออะไร คาถาแก้จน หมั่นหาใช้ให้เหลือไว้เผื่อจ่าย ค่อยออมใช้ให้เหลือไว้เผื่อเก็บ หากหาใช้ไม่เหลือไว้เผื่อเซฟ คราวป่วยเจ็บเอาไหนมาใช้เอ่ย อยากรวยอยากดีให้มีธรรมสี่ประการ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต ความใจซื่อมือสะอาด ไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง สอง เป็นนิจขยัน ทำอะไรด้วยความขยัน อดทน สู้